พี่ระวังโค้ชเลย
พูดใจ
พูดแตกโดนโดนตายปะ
แทงตัวนึงปากไม่ได้วะ
เอาแค่หัวตัวปืนก็พอที่เหลือไปเลย
อะไร
เอ้า ดีดับ ว่าแล้ว
ตาย
ว่า
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
แตกเหรอ
ไม่แตกไม่แตกไม่แตกโดดลงมา
ทางด้านหน้าเลย
เขาโค
ว่าน
มาได้เดี๋ยวผมวิ่งเข้าให้แป๊บนึงมันอยู่เต็งเดี๋ยวผมวิ่งเข้าหลังให้เข้าบ้านตรงนี้ให้
แต่ไอ้นี่เดี๋ยวเราลงมาแต่ว่ามีจะมาทำว่าไม่ได้ลงไปมีสองคนเลย มีรถด้วยวะ
อ๋อมันมันมันอยู่เยอะ
เดี๋ยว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 ทำเข้า เข้าบ้านแทน
ไม่คน
ให้ผมเดินให้ เดินเข้าต้องพ้นให้เข้าได้หมดเลย
ขอเวลาแป๊บ
เอล ที เอล ที เอามาวิ่งมา เต้นเต้นเต้นฝั่งบ้านสปริงเต้นฝั่งบ้านสปริงมีว่าไม่มีเยอะว่านว่านวิ่งมาได้ว่าน
ลงแล้วลงแล้ว
ดิสเหรอดิสบอกว่า ว่ามันดิส ว่ามันดิส
เดินไม่ได้ บอกไปรู้แค่นั้นแหละ เอาพี่กดเอาไงเอาเลยปะว่าพี่ว่าบ้านแทงมึงไม่งั้นไม่เข้ามาแล้ว
ใส่กันไร
แม่งเลยเฮ้ยแม่งเลย ตายเพราะว่า เล็งบ้านแทงอยู่ที่ว่ามีว่ะ แม่งเป็นระเบิดมาไอ้เหี้ย
ดันแล้วดันแล้วเบียวดันแล้วเบียวดันเต็มเลย
ตายหนึ่งเนี่ย
ดักซ้ายให้
เจ็บมันเจ็บ
ดักซ้าย
ขวาที่ไม่หนัก
ตายหนึ่งตายหนึ่งตาย
เฮ้ยใครอยู่วะ
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยมันมามันมาโพสแล้วมาโพสแล้วเนี่ย อยู่แพงอยู่แพงแพงไม้แพงไม้ อุ้ยโอ้ เฮ้ยพี่เก็บด้วย อะไรวะสกาช่วยยิงด้วยเมื่อกี้สกาทางเป็นสปิ
ยาวหมดไอ้เหี้ย
ตบผมไหมพี่แน็ก
ไม่ทันแล้วดิ
ตอนนี้มีแค่ วี แอล ใช่ปะน่าจะ วี แอล อย่างเดียวเลยนะ
เขาแบบวิ่งไม่ได้เลย
เริ่มเลยเจ๊นะ
ยามีแต่ หลังมาพี่ว่า
เออมาเป็นเลยวะเพื่อนเหรอ บิ๊กลากมาเต็มเลยนะ
พี่ ผมตาย
เหี้ยเอ้ยอะไรวะ
ตาย
เออที่ตายลงบ้านกระตุกคอด้วย โดนเจ๊กระปีด้วย
ตาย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 
แค่ละเหลือแค่นั้นละ
ไอ้เหี้ยใครเอาใบสั่นคอกูวะ เอ้าไอ้เหี้ยคอโดนหัวกูอีกเอ้า
ฝั่งนี้หมดแล้วพี่แม็ก
เรารับเรารับเต็นท์ก่อนก็ได้นะเว้ย
รับเต็นท์
รับเต็นท์รับเล่นเล่นเต็นท์กับโค้ชก่อน
ทำไมไม่เล่นเต็นท์กับโค้ชก่อนล่ะ
คนนึง หน้าโพสไปใครไปหน้าโพสคนนี้ดิ มั่นใจไปหน้าโพสคนนี้
เก็บเก็บก่อนเลย
เฮ้ยขอให้หน่อยขอให้หน่อย
เก็บตายตายตาย
เก็บให้มันถอยมันถอยมันถอยเล่นปิ๊กอย่าทิ้ง
ตาย
ตายตาย
ตาย
เอาเลส
มาอีกเรื่องหัว
อยากได้ยาว
ควาย
ไม่โดน
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้พี่
เฮ้ยตะปิงเข้า
ตาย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 
ตัวตัวหน้าได้เลสตัวเดียวเลย
ใครใครใคร
ไม่มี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 พี่ดูแล้วเหมือนจะไม่มี
ให้พี่เดี๋ยวดิสให้มา